สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็จะบ่ายสองแล้วเด้อ นี่พี่เพชรก็มาตั้งแต่เช้าแปดโมงเช้า ตอนนี้ก็เหลือขั้นตอน <coughs> ขั้นตอนสุดท้ายหลังจากที่เราไปตรวจมา ก็เหลือแค่รับยาอย่างเดียว ก็จะเสร็จแล้วก็สามารถกลับบ้านได้ แล้วเราก็จะมาอีกทีก็หมอนัดอีกทีก็วันที่เก้า เก้าเดือนหน้าที่จะถึงนี่แหละ แต่อาการก็โอเค อาการก็รู้สึกว่า <coughs> ปอดติดเชื้ออีกแล้ว เพราะว่าปกติหมอเพิ่นจะนัดเว้นระยะห่าง แต่อันนี้ก็อีกไม่กี่วันก็ต้องมาหาหมออีกแล้ว เหมือนเดิมปอดติดเชื้อตัวเดิม ตอนนี้ก็รอรับยาอยู่เด้อ ตอนนี้ก็โอเค อยู่ที่ห้องจ่ายยาตอนนี้ก็เตรียมไปชำระชำระค่ายานอกไอ้นั่น นอกเหนือจากตัวยาที่ทางรัฐจ่ายให้ อันนี้ก็โอเค วันที่เก้าก็น่าจะทั้งวัน อยู่ที่รพทั้งวันแหละ อยู่กับชุดขาวทั้งวัน เพราะว่ามีนัดหลายห้องอยู่ โอเค อันนี้ก็รอรับยาอยู่นะ อันนี้ก็มีพี่ๆหลายๆท่านก็อยู่ด้วยกัน อันนี้ก็โอเค อาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เหนื่อยหอบ แล้วก็ปอดก็ติดเชื้อเหมือนเดิมอีกแล้ว ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเหนื่อยๆแล้ว เพราะว่าเรามาตั้งแต่เจ็ดโมงกว่าๆ ตอนนี้ก็บ่ายสอง บ่ายสองนิดๆแล้ว ตอนนี้ก็รอรับยาอย่างเดียว แล้วก็น่าจะรับยาเสร็จก็น่าจะเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเดินทางกลับบ้านไปทานยาแล้วก็พักผ่อนต่อ นี่เนี่ยตอนนี้ก็นี่เห็นไหมด้านหลังก็เต็มไปหมด พี่ๆทุกท่านก็โอเควันนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลเกือบทั้งวัน วันนี้ ตั้งแต่เจ็ดโมง เจ็ดโมงเกือบแปดโมงก็ตอนนี้ก็จะบ่ายสองแล้ว บ่ายสองได้มาจะถึงบ่ายสองกว่าๆแล้ว อันนี้ก็รอนานแค่ไหนก็ต้องรอนี่ เพราะว่าเรา <coughs> ภารกิจเราก็หลังจากรับยาเสร็จก็น่าจะกลับบ้าน อาบน้ำอาบท่ากินข้าวกินนั่นแล้วก็พักผ่อน นี่อันนี้ก็โอเค รออย่างเดียวอือทำอะไรมาได้ก็ต้องรออย่างเดียว แต่อีกแป๊บเดียวก็น่าจะเสร็จแล้วเนี่ย ไม่น่าจะเกินบ่ายสามโมง
แพทย์หญิงเกวิกาค่ะ
รอเพื่อนเรียกชื่อแล้วก็เข้าไปรับยานั่นเองเออ ไม่รู้จะได้ช่องไหนไม่รู้ แล้วก็ไป แต่ตามค่ายานั่นเองนอกเหนือจากยาที่เพื่อน <coughs> จัดมาให้มันมีตัวยาที่แรงขึ้นแล้วก็พิเศษขึ้น ที่เราใช้สิทธิ์มาได้นั่นเอง โอเค ก็ไม่เป็นไรในวันที่เก้า ก็น่าจะทั้งวัน อีกไม่กี่วันก็ต้องมาอีกแล้ว ตอนนี้ก็รู้สึกหอบแล้วก็เหนื่อย รอลุ้นฟังชื่ออยู่ว่าเมื่อไหร่จะเรียกสักที โอเค ก็เยอะอยู่นะที่พี่ ที่มารอรับยาอยู่ห้องยาก็ถือว่าเยอะอยู่
ขอเชิญหมายเลขห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง รับยาที่ช่องรับยาหมายเลขหนึ่ง
โอ้โหเพิ่งห้าหนึ่งสามหนึ่งไปรับยาที่ช่องหมายเลขหนึ่ง โอเคยังไม่ถึงคิวเรา ไม่น่าจะเกินบ่ายสามโมงพี่ๆทุกท่านหรือไม่ก็น่าจะ อยู่ประมาณนี้แหละ โอเค อันนี้อัปเดตล่าสุด โอเคไปละบ๊ายบาย